มันมีกรณีที่คุณอานนท์นำภาเนี่ยเขาโดนคุณอภิวัฒน์ขันทองกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยไปดำเนินการในฐานะทนายความประจำสำนักกฎหมาย แห่งหนึ่งเนี่ยนะฮะ
อัม
อ่า
อัมพรนักตะกั่วทุ่ง
อัมอัม อัมพรณตะกั่วทุ่งเป็นเป็นชื่อสำนักกฎหมาย
เออแล้วเป็นชื่อบุคคลด้วย
อ๋อโอเค
ก็เป็นคนที่อยู่ฝั่งนี้แหละ
เขาไปร้องสภาทนายใช่ไหม
คือ เขาไปร้องสภาทนาย
อืม
กล่าวหาอานนท์ฮะว่ามีพฤติกรรมเข้าข่ายผิดมารยาททนายความ
ความอ่า อืม
เนื่องจากกระทำการบิดเบือนความข้อความจริงพูดปราศัยหมิ่นประมาทเสียดสียุยงปลุกปั่นก่อให้เกิดความเสียหาย
อ่า
ความชิงชังต่อสถาบันพระมหากษัตริย์เพื่อหวังผลให้ประเทศเกิดความแตกแยกสามัคคี
ครับ เขากล่าวหาเยอะแยะมากมายเลยคุณชูวัฒน์เป็นทั้งหมดหกข้อเนี่ยนะฮะคราวนี้
คืออันนี้มาจากกรณีปราศัยม็อบแฮร์รี่พอตเตอร์เมื่อสามสิงหาปีหกสาม
อ่า วันเปิดประเด็นปฏิรูปสถาบัน นะครับโดยที่วันนั้นเนี่ยจากบทบาทแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับซึ่งซึ่งพูดเรื่องปฏิรูปสถาบันเนี่ยนะฮะ เขาก็โดนกล่าวหานะครับอ่าอ่าอย่างเช่นผู้ถูกกล่าวหาประกอบวิชาชีพทนายความโดยยึดถือไว้ซึ่งศักดิ์ศรีของทนายความมาโดยตลอดกว่า
มาอันนี้เป็นคำแก้ข้อกล่าวหา
อ๋อ อ๋อนี่ข้อแก้เหรออ๋อนี่โอเคงั้นนี่ข้อแก้ผมอ่านต่อแล้วกันข้อแก้ข้อกล่าวหาคืออย่างนี้
ของอานนท์
อานนท์เนี่ยเขาประกอบอาชีพนี้มาสิบ สิบ สิบสามปีนะครับยึดถือไว้ซึ่งศักดิ์ศรีของทนายความสองคือการปราศัยเมื่อสามสิงหาคมเนี่ยเป็นการพูดถึงปัญหาอย่างอย่างเคารพตนเอง ผู้ฟังและเคารพสถาบันกษัตริย์สามผู้กล่าวหาใช้สิทธิ์ในการกล่าวหาโดยไม่สุจริตและใช้คดีเป็นเครื่องมือจำกัดสิทธิ์สิทธิ์ในการแสดงความคิดทางการเมืองของผู้ถูกกล่าวหา อานนท์ไม่ได้รับทราบข้อเท็จจริงที่ถูกกล่าวหาอย่างเพียงพอที่จะโต้แย้งข้อกล่าวหาได้ ข้อที่ห้าการดำเนินคดี มัญญาตทนายความในคดีนี้เป็นการใช้อำนาจโดยมิชอบ ข้อที่หกอานนท์ปฏิเสธคำกล่าวหาไม่ได้กระทำให้มีการเสื่อมเสียศักดิ์ศรีหรือเกียรติคุณของทนายความเพียงแสดงความคิดเห็นติชมโดยสุจริตนะฮะ ก็ก็คือคำให้การแก้ข้อกล่าวหาข้อที่ เจ็ดจุดหนึ่ง ผู้ถูกกล่าวหาแสดงความคิดเห็นต่อสถาบันกษัตริย์บนพื้นฐานข้อเท็จจริงเพื่อให้เกิดการพัฒนาคงอยู่อย่างยั่งยืนข้อที่ เจ็ดจุดสอง สิ่งที่ปราศัยเรียกร้องให้เป็นไปตามหลักการระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและรัฐธรรมนูญมาตราหก ข้อข้อแก้ข้อกล่าวหา เจ็ดจุดสาม คือคำกล่าวหาไม่ชัดเจนเพียงพอผู้ถูกกล่าวหาไม่สามารถใช้สิทธิ์แก้ข้อกล่าวหาได้
ครับก็
ก็
ทั้งหมดเนี้ยจริงๆแล้วประเด็นมันก็คือว่ามันก็อยู่ที่สภาทนาย
สภาทนาย
ซึ่งจริงๆสภาทนายในปัจจุบันแล้วก็พูดยากว่ามันเป็นอิสระจริงป่ะ ถึงแม้ว่าจะมาจากการเลือกตั้งมันก็มีลักษณะของการที่
อืม
มันก็
จริงๆได้เงินอุดหนุน
โอนอ่อนกับอำนาจเยอะ
ได้เงินอุดหนุนจากรัฐด้วยนะ
ใช่แต่ว่ามันก็ได้มาทุกยุคสมัยแต่ว่าการโอนอ่อนกับอำนาจรัฐของสภาทนายเนี่ยมันเห็นชัดเจนในช่วงหลัง
อืม ก็อันนี้เป็นคุณคุณอานนท์นำภา
มันจึงเกิดสมาคมทนายขึ้นอีก
อืม
สมาคมหนึ่งไงเพราะว่าสภาทนายหลังๆมันเริ่มเริ่มเพี้ยนอ่ะทีนี้ก็คือว่ากรณีแบบนี้เนี่ยคุณต้องไปดูว่าข้อกล่าวหาที่คุณอภิวัตมีต่ออานนท์นำพาเนี่ยเป็นข้อเท็จจริงหรือเปล่า
ฮะ ฮะ
คุณต้องไปดูตรงนั้นว่ามันเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าทุกอย่างเนี่ยมันเกือบเรียกได้ว่ามีราชกิจจานุเบกษาประกาศยืนยันอยู่แล้ว
อืม
เมื่อมันเป็นข้อเท็จจริงแล้วปัญหาคือรัฐสภาทนายความบอกว่าพูดไม่ได้เหรอ
อืม
ผิดมารยาทเหรอการพูดข้อเท็จจริงถ้าการพูดข้อเท็จจริงผิดมารยาทแล้วจะมีทนายไว้ทำไม
อ่า ครับครับซึ่งปกติแล้วการปฏิบัติหน้าที่ทนายความเนี่ยเอามันมันมันก็น่าสนใจนะเหมือนกับว่าประเด็นนี้มันเป็นประเด็นเพราะว่าคุณอานนท์เขาพูดเรื่องสถาบันไง
ฮะ
คือคือตกลงแล้วเนี่ยการพูดเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์ในประเด็นที่คุณอานนท์พูดอยู่เนี่ยถ้าเป็นทนายห้ามพูดหรือเปล่าคือมันมีกฎข้อนี้เขียนไว้ป่ะ
เขาจะไปถอนใบอนุญาตทนายไง
อ่าอ่าอ่า
ประเด็นคือทั้งหมดเนี่ยจะถอนวิชาชีพ
ทีนี้คือ
อ่า
จะเอาออกจากวิชาชีพเลยเพราะถ้าเกิดคุณไม่ได้ตั๋วทนายสภาสภาทนายเนี่ยเข้าใจว่าคุมวิชาชีพนั่นแหละ
ซึ่งหนักมาก เขามีอำนาจ
คุมเรื่องตั๋ว
พูดง่ายๆ
เดี๋ยวนะเขามี
ทนายเขา
เขา
อืม
มีอำนาจคุมเรื่องตั๋วทนาย
มีอำนาจเรื่องใบ ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพหรือเปล่า
ใช่ใช่
มันไม่ใช่แบบสื่อเด็คือสื่อไม่ได้มีใบแบบนั้นอ่ะ
ไม่ไม่อันนี้เขามีอำนาจตามกฎหมายเลย
เขามีอำนาจเพราะว่า
อ๋อ
ฮะ
มันมาแล้วก็มันมีการเลือกตั้งมีอะไรต่างๆกัน
ฮะ
คือที่จริงตอนแรกเนี่ยแต่ก่อนสมัยก่อนเนี่ย เอ่อตั้งแต่ปีสี่เก้าอะไรนู่นละมั่งสภาทนายเนี่ยอยู่กับม็อบอยู่ตลอดอะ
อ๋อ
อยู่กับม็อบที่ประเภทแบบม็อบพันธมิตรม็อบอะไรต่างๆมาตลอดอะ
อืมอืม
พอมาชุกยุคหลังๆเนี่ยก็มีเอ่อกลุ่มสภาทนายเดิมเนี่ยก็โดนก็แพ้เลือกตั้งไปแต่กลุ่มที่มาใหม่ก็ไม่ได้บอกว่าจะเป็นแบบ
อืม
อยู่กับฝั่งประชาธิปไตยอะไรเขาก็ค่อนข้างจะ เอ่อรักษาเนื้อรักษาตัวอยู่
อืม
เป็นลักษณะที่แบบ
แต่ สสมาคมทนายความเนี่ย
ไม่กล้าแตะต้องอำนาจ
แต่ตัวสมาคมเนี่ยนั่นคืออีกองค์กรหนึ่ง
อีกองค์กรหนึ่ง
ซึ่งเขาจะส่งคนมาช่วย
สมาคมไม่เกี่ยว
ช่วยลูก
สมาคมไม่มี
คดี
ไม่มีอำนาจตามกฎหมายสมาคมเป็นเอ็นจี
อำนาจ ไม่มีอำนาจตามกฎหมาย
โอ
เป็น เอ็น จี โอ เป็น Association โอเคศาลรัฐธรรมนูญมีให้มีอีกเรื่องหนึ่งฮะอันนี้สนุกเลยแหละศาลรัฐธรรมนูญนัดประชุมปรึกษากรณีศาลแขวงดุสิตฮะส่งคำโต้แย้งของจำเลยนะปิยรัตน์จงเทพโตโต้นะฮะ หมายเลขอ่าหมายหมายเลขคดีไม่อะไรโอเคขอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตราสองร้อยสิบสองว่าด้วยพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินปีสองห้าสี่แปดมาตราเก้าวงเล็บสองและมาตราสิบเอ็ดวงเล็บหก ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญมาตรายี่สิบหกหรือไม่ศาลรัฐธรรมนูญมีมติโดยเสียงข้างมากแปดต่อหนึ่ง วินิจฉัยว่าพระราชกำหนดการบริหารสถานการณ์ฉุกเฉินสองห้าสี่แปดเนี่ยนะฮะมาตราเก้าวงเล็บสองเนี่ยนะฮะที่บัญญัติว่ากรณีมีความจำเป็นเพื่อแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินให้ยุติลงได้โดยเร็วหรือป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ร้ายแรงมากขึ้นให้นายกมีอำนาจ ออกข้อกำหนดห้ามไม่ให้มีการชุมนุมหรือมั่วสุมกันณที่ใดๆหรือกระทำการใดอ่า
มาตราสิบเอ็ด วงเล็บหก
อ่า
กรณีที่สถานการณ์ฉุกเฉินมีการก่อการร้ายการใช้กำลังประทุษร้ายต่อชีวิตร่างกายทรัพย์สิน
อืม
มีควรเชื่อได้ว่า มีความรุนแรงกระทบความมั่นคงของรัฐความปลอดภัยชีวิตทรัพย์สิน นายกรัฐมนตรีจึงมีอำนาจประกาศให้เป็นสถานการณ์ที่มีความร้ายแรงแล้วก็ประกาศห้ามกระทำการใดๆเป็นการสถานการณ์ฉุกเฉินนั้นเป็นสถานการณ์ที่มีความร้ายแรง
อืม
ห้ามไม่ให้กำเนินการใดหรือสั่งกระทำการใดๆเพื่อจำเป็นแก่การรักษาความมั่นคงของรัฐผม ผมสงสัยว่า
มีความเห็นชอบว่า
เขาเขาแปดต่อหนึ่งเนี่ยผมอยากรู้ว่าหนึ่งว่าไง
ตกลงพี่ถึกอ่ะ
เพราะผมคิดว่า อันนี้เราพูดเรื่องฉุกเฉินโควิดนะ
อ่า
สถานการณ์ฉุกเฉินนั้นมันมาจากโควิดแต่ศาลอธิบายเหมือนกับ
สะสะ
เหมือนกับตีความตามกฎหมายที่มันเป็น อะไรอ่ะ มันเป็นลายลักษณ์อักษรลอยๆอยู่อ่ะ
พี่พี่ถึงตกลงแล้วตกลงศาลรัฐธรรมนูญ
ไม่ได้ดูความเป็นจริงอ่ะ นี่เราเราอยู่กับฉุกเฉินโควิดเราไม่ได้ฉุกเฉินที่มันเป็นเรื่อง
อ่ะ
เอ่อประทุษร้ายก่อการร้ายอะไรเนี่ยกระทบความมั่นคงของรัฐมันไม่ใช่เลยนะ
อ่า ตกลงแล้วมตินี้แปดต่อหนึ่งบอกว่าพรกฉุกเฉินตอนนี้ที่ใช้อยู่เนี่ยถูกต้องตามรัฐธรรมนูญใช่ไหม
คือ
อาจ
คือคือ
คือคือ
จะเป็นเรื่องน่าจะเป็นเรื่องที่ตอน
มันต้องไปดูตัวสำนวนนะ
อ่า
ว่าการฟ้องเนี่ยฟ้องว่ากฎหมายตัวนี้ขัดรัฐธรรมนูญหรือเปล่าซึ่งกฎหมายตัวนี้ไม่ขัด
อืม ไม่ขัดนะ
กฎหมายนะมันไม่ขัด
แต่การประกาศใช้นั้นนะขัดรัฐธรรมนูญหรือเปล่าโดยเฉพาะขัดสิทธิเสรีภาพหรือเปล่าซึ่งจะต้องไปดูพิจารณาข้อเท็จจริงว่าณวันที่ประกาศนั้นมีความร้ายแรงฉุกเฉินหรือเปล่าจำเป็นต้องประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินหรือเปล่าแล้วไปขัดมาตราสามไอ้เรื่องสิทธิเสรีภาพของประชาชนหรือเปล่า
อ่า อืม
แต่ว่าอ่านตรงนี้มันเหมือนกับว่าตัวพรกฉุกเฉินนะขัดรัฐธรรมนูญหรือเปล่าซึ่ง
มันก็ไม่ขัดหรอกมันตัวพรกมันไม่ขัดหรอกแต่ตัวประกาศเนี่ย
มันก็ไม่ขัดอ่ะ
โดยเฉพาะประกาศฉุกเฉินร้ายแรงเนี่ยผมคิดว่ามันมีความจำเป็นตรงไหนล่ะ
อืม
ใช่
อืมอืม
ใช่ไหม อันนี้น่าจะเป็นเรื่องเรื่องประกาศฉุกเฉินร้ายแรงอันนี้ขอดูขอดูตอนที่
นะเพราะฉะนั้น
คำวินิจฉัยโดย โดยละเอียดอีกทีหนึ่ง
ละเอียด อืม
นะเพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็ก็ตกลงแล้วก็คนตั้งคำถามเมื่อไหร่จะเลิกใช้พรกฉุกเฉินสักทีตอนนี้ คือตอนนี้ยังฉุกเฉินอยู่นะ
ใช่
ไอ้โควิดที่มันที่มันจบแล้วเนี่ย
ถึงกรกฎา ฮะ
นะครับ ส่วนเรื่องของสลากที่เป็นระบบใหม่ซึ่งเขาออกแบบมาแล้วก็ซื้อในแอปเป๋าตังรายได้เนี่ยนะฮะ
อ่าก็สรุปแล้วผู้ผู้ค้าสลากก็มาร้องเรียน
มันมี อ่า มันมีคน
คุณเสรีพิสุทธิ์
มันมีคนที่คิดถึงแรมโบ้อีสานด้วย แล้วคนที่เปิดประเด็นนี้ต่อก็คือพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวสซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยแล้วก็เป็นประธานกรรมาธิการปปชในสภา คุณเสรีพิสุทธิ์เขารับหนังสือร้องเรียนจากผู้ค้ากองสลาก แล้วตัวแทนกลุ่มเนี่ยนะฮะเขาก็บอกว่าจากโรดแมปของกองสลากนั้น ที่ที่จะทำเนี่ยเป็นหวยแปดสิบบาทแต่ว่ามีการจัดสรรปันส่วนตัดสิทธิ์ผู้ค้าสลากรายย่อยทั่วไปจำนวน ห้าหมื่น ราย ตอนนี้มาให้ท่านช่วยดูว่ากองสลากทำโดยมิชอบหรือไม่นำหลักฐานมาด้วยผู้ค้ารายย่อยเขาไม่ได้เป็นผู้ผิดเป็นผู้บริสุทธิ์สมควรได้รับการไต่สวนแต่สิ่งที่สำนักงานกองสลากทำคือตัดสิทธิ์เลย ห้าหมื่น ราย นะท่านเสรีพิสุทธิ์ก็ท่านก็พูดถึงปัญหาทั้งหมดนี้เกิดขึ้นมาตั้งแต่สมัยที่พลเอกประยุทธ์เนี่ย ไปตั้งแรมโบ้เสกสกลอัฏฐาวงศ์ขึ้นมาปัญหาต้องเกิดขึ้นจนกระทั่งเจ้าตัวลาออกไป นะฮะลองฟังท่านเสรีพิสุทธิ์ฮะท่านชี้แจงเรื่องนี้ท่านรับหนังสือร้องเรียนอีกครั้งนะฮะในประเด็นนี้นะฮะที่คุณเสรีพูดถึงแรมโบ้อีสานนะฮะ
ก็เรื่องนี้นะฮะ มันก็เกิดสมัยรัฐบาลเนี่ยนะ และยิ่งท่านนายกพลเอกประยุทธ์ ตั้งนะ นายแรมโบ้เข้าไป ปัญหาก็เกิดขึ้นไปหมด อย่างที่ท่านเห็นนะนะ จนกระทั่งเจ้าตัวต้อง ลาออกไปจากตำแหน่งผู้ช่วยรัฐมนตรีนะครับ ตอนนี้ผมก็สอบสวนอยู่ แต่จากการที่ฟัง คุณสำอาง มาร้องในวันนี้นะครับ มันก็เกิดขณะนี้เวลานี้ นะ ในขณะที่กองสลาก นะอยู่ภายใต้การปกครองรัฐบาลของคุณประยุทธ์นะฮะ มันมีการทุจริตทั่วไทยไปหมดนะ ผมไปหาเสียงจังหวัดนู้นจังหวัดนี้ล่าสุดที่จังหวัดราชบุรีนั่นนะครับ พี่น้องประชาโดย พี่น้องประชาชนเดือดร้อนกันทั่วหน้า นะเรื่องอื่นไม่ต้องพูดถึงเอาเฉพาะกลุ่มผู้ค้าสลากเนี่ยนะ เดินมาหาตลอดว่าเดือดร้อนเดือดร้อนอย่างงู้นอย่างนี้อะไรต่างๆนะครับผมก็คิดว่าจะรีบดำเนินการให้นะครับเพราะพฤติกรรมต่างๆเนี่ยผมก็ฟังมามากแล้วนะครับว่ากองสลากนะครับหากินยังไงนะครับและวิธีการนี้ก็คือเขาตัดสิทธิ์นู่นนี่แล้วก็ไปให้นะฮะพรรคพวกตัวเองอะไรต่างๆเหล่านี้นะ
สุดนะครับก็อีกเรื่องหนึ่งซึ่งท่านรับไว้นะครับเรื่องกองสลากนะฮะ